ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ
สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับ พี่น้อง ผมมีร้านน้ำปั่นมาแนะนำครับ เป็นร้านน้ำปั่น เจ้าเดียวที่ผมสั่งมากที่สุดเลยในค่ายนี้ ครับ มาเบิงร้าน นะครับ แม่ ใกล้แล้วไหมครับแม่
เสร็จแล้วครับ
นะครับ สั่ง โกโก้ โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นะครับ รสชาตินี่สุดยอดเลยหวานมัน
อร่อยเลยเนี่ย
ขาดแต่กรอบ น้องมันจ่ายเงินไปแม่
จ่ายแล้วครับ
เอาแม่ขายหอดกล้วยป่ะนี่
ครับ
กล้วยหวี
กล้วย
เท่าไหร่ครับนี่
อ๋อเหลือ20 บาทน้อยก็ 20น้อยไปอีกก็ 15 บาทก็มี
หวีละ 20 โอ้ยคือหวีใหญ่แท้อันนี้ก็
อันนี้ก็25
25
เดี๋ยววันนี้ก็จะตัดไปอีกลูก
2 4 6 8 10 12 14
ครับ
หวีละ20 บาท หวีหนึ่งมี14หน่วย แม่ปลูกที่ไสนี่
บ้านไง
โอ
บ้านสวนอ้ยู่เลยนั่นหนองแวงไปนั่น
นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้กล้วยนะครับกล้วยของแม่แม่เราปลูกเองนะครับกล้วย ปลูกเองนะครับบ่แม่นกล้วยตลาดนะครับ เอาไปเฮ็ดของหวาน เอาไป กินเล่นๆก็ได้นะครับกล้วยนะครับหวีนี่กำลังสุกแล้ว นะครับ หลายนะครับมื้อเช้าผมเห็นเอาลงหลายก็นี่อยู่มื้อเช้าแสดงว่าเพิ่นมาซื้อ ครับเรียนเชิญ นะครับน้ำปั่นก็ สุดยอดเลย อันนี้อันใดนี่ครับแม่นี่โกโก้ป่ะนี่
นั่นโกโก้มันจะเลอะหน่อยเด้ออันนั้นน่ะ แม่ปิดไปแล้วเอาออกไม่ได้
หอมหวาน นะครับ รสชาติหอมหวานมัน เรียบร้อยครับ นะครับอยู่ ที่ค่ายเปรม นะครับซอยสารนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากกินน้ำปั่นหวานๆ นะครับ แก้วเริ่มตั้งแต่แก้วละ20 บาทขึ้นไป นะครับ แถม ไข่มุกบ่อั้นนะครับ แถมประมาณเครื่องแก้วครับนี่ ไข่มุกดูดขึ้นนี่มีแต่ไข่มุกครับ
เก่งแท้
มีซื้อร้านบ่ครับแม่
โอ้ยตั้งชื่อร้านน้ำปั่นน้องนาโนว่าสัน แต่น้องนาโน
น้ำปั่นน้องนาโนนะครับมีหอดบริการเครื่องซักผ้า
ค่ะ
นะครับหยอดเหรียญนะครับ ก็มีหอด
ครับแม่
ตัดเครื่องแบบปักซื้อเครื่องแบบเครื่องหมายทุกชนิดครับเกี่ยวกับทางทหาร
ไปอุ่นเขาไปยัง
นะครับเรียนเชิญมาได้นะครับ
ปะ
อันนี้ก็เป็น
แปลงชุดก็ว่าไป
ลูกค้าที่รีวิวนะครับ
รีวิว
เอาเป็นไงน้องรสชาติ
สุดยอดครับ
มีน้ำมีอย่างเนี้ย มีเผือกแล้วก็
คาปูชิโน่ครับ
คาปูชิโน่
โอ้คาปูชิโน่ชาเขียวชาเย็นก็ว่าไป
นะครับ อันนี้เป็นลูกค้าประจำ นะครับ ส่วนลดบ่ต้องพูดถึงนะครับ20แก้วแถมแก้วหนึ่ง นะครับ20แก้วผู้ใดได้กินหอย20แก้ว <laughs> นะครับ แต่ว่าเรื่องแซ่บนี่ยกโป้ให้เลยครับร้านนี้ นะครับเรียนเชิญมาครับซอยสารครับพี่น้องซอยสาร อยู่ห้องแถวที่4นะครับ แถวที่4นะครับ นับมาจากซอยสาร ร้านน้ำปั่น น้องนาโน นะครับ ขายหอดกล้วยนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้กล้วย นะครับ โอเคครับ